สวัสดีท่านผู้ชมแถวนี้มีคนผมโลนบอ หัวเถิก หัวล้าน หัวร้อนเริ่มจะบ่มีผม ผมบ่งาม ผมขาดออก ผมเหี้ยน ผมกุด ผมแตกป่า ผมเสียแบบบีหวีหวีกับบ่ได้ ผมงอก ผมขาวบ่มีน้ำหนักเลยท่านผู้ชม ผมมันน่ะนานยาวหรือว่าผมร่นออก ถ้าผมยาวก็บ่ยาวชัวร์ขี้ไคลก็หลายเลยท่านผู้ชมคันหัว ผมบ่ดีสีบ่งามบ่มีเสน่ห์เสน่ห์บ่ขึ้นเลย ราศีบ่จับ คนหนักบ่ มี บ่มีเลยท่านผู้ชม หาแฟนก็บ่ได้ ต้องมาใช้แชมพูผูกผมสุมาลานี่เด้อ หับห้องว่าทานจะบ่ผิดหวังเสน่ห์ของทานจะกลับคืนมาแน่นอน ตื่นย้อนคนมักหลาย หายใจสิบ่ทันย้อนคนไล่มัก <laughs> เบิ่งแม้คนที่ใช้และเห็นผลแท้ใดท่านผู้ชม ผลิตจากสมุนไพรหลายอย่างเช่นว่าดอกอัญชัน หมากขี้หูด และอีกหลายอย่างตามนี้เลย
ส่วนประกอบสมุนไพรที่สำคัญจากธรรมชาติมี ขิง มะขี้หูด น้ำมันฮังไหม น้ำมันมะพร้าว เครือเขาฮอ ดอกอัญชัน และสมุนไพรที่สำคัญต่อเส้นผมอีกหลายๆอย่าง
ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน สะอาดปลอดภัย มีออยค่ะในเด้อท่านผู้ชม รุ่นนี้แบบใหม่ เปิดง่ายสบาย เปิดง่ายเลยเด้อ เดี๋ยวน้องใส่ชิเปิดได้เบิง เห็นบ่งอกลงเลย ท่านผู้ชม เวลาสิอัดแบบนี้อึ๊บพี่งอกเลยสระแล้วผมจะนุ่มหอม ผู้ใดก็หอมหมด มูก็หอม ดมเบิงก็หอมสดชื่น ผมน้ำใสก็หอม เพราะว่าน้ำใสสระผมเลย เป็นทั้งยาสระผมและยานวดพร้อมกันเลย ถ้าพิสูจน์เจ้าของแบรนด์เพิ่นว่า ถ้าเห็นผลยินดีขึ้นเงินไปเลย สั่งซื้อได้ที่ WhatsApp เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สอง แปด ศูนย์ แปด ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำใสไปก่อน บ๊ายบาย
ແຊມພູປູກຜົມສະໝຸນໄພສຸມາລາ ເພື່ອສຸຂະພາບໜັງຫົວ ແລະ ເສັ້ນຜົມທີ່ດີກວ່າ
ການທີ່ເຮົາມີໜ້າທີ່ເປັນພິທີກອນ ນັກຮ້ອງ ນັກສະແດງ ປາສະຈາກບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບການແຕ່ງໜ້າ ເຊັດຊົງຜົມ ຄວາມຮ້ອນ ສານເຄມີ ສາເຫດທີ່ເຮັດໃຫ້ຜົມເສຍ ຜົມຫຼົ່ນ ຜົມບາງ ແຕ່ຕົ້ນຄູນມີຕົວຊ່ວຍທີ່ດີ ນັ້ນກໍຄືແຊມພູປູກຜົມສຸມາລາ ທີ່ຊ່ວຍໃຫ້ຕົ້ນຄູນມີຜົມດົກດຳ ແລະກໍເງົາງາມດັ່ງທີ່ເຄີຍມີ.